มีเพียงเธอแค่คนเดียวให้ฉันข้างใครเธอคนเดียวให้เธอได้อยาเฮ้เฮ้ก็ฉันมีเธอเป็นตัวเป็นตนให้คิดง่ายๆแล้วใครสัก
โอเคขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมเลย เรามาอยู่ในแบบที่มีชื่อว่า Fruit Tower Defense นะใช่ไหมอ่ะใช่แล้ว Fruit Tower Defense Anime นะครับก็ตอนนี้อัปเดต 9 ไปที่เรียบร้อย ก็จะเป็นอัปเดตที่ค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับตั้งแต่เล่นเกมนี้มาเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าที่อัปเดตมามีอะไรบ้างเดี๋ยวอย่างแรกเลยผมขอจะแจกเป็นโค้ดกันแล้วกันนะครับ โค้ดเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ด้านใต้ description นะครับผม1โค้ดแล้วก็เดี๋ยวนี่เลยตรงนี้เนี่ยเห็นไหมหน้า summon นะครับสามารถมาดูโค้ดได้เลยนะตามนี้เลยอ่ะ นี่อันนี้จะเป็นโค้ดที่แจกนะครับไว้ด้านใต้ description ก็คือจะได้เป็น 1,000 coin แล้วก็1ไอ้50,000 EXP นะครับโอเค มันก็จะได้เลเวลค่อนข้างจะเยอะเลยนะ โอเคสำหรับอัปเดต 9 นะครับผมมี World Live 2 Concert ก็คือเป็น World Live นะครับอยู่โลก 2 เนาะ คือถ้าใครอยู่โลก 2 มันจะมี Live Concert ให้เนาะใช่ไหมนี่นะครับ Infinity Mode ของ New Concert Live Event ของอุนตะนะครับนี่เลยเห็นไหม Basic เดี๋ยวดูเป็นหนึ่งนะ 0.01 มันมีคนได้ไปแล้วนะเอา X 3ตัว อาจจะไม่ใช่ของอันนั้นนะครับเป็น Full AE ตี500,000นะ ระยะไม่ได้เก่งมาก โอเค มาเดี๋ยวค่อยดูของอุนตะแล้วกันนะ มาเรามาดู New Quest Unit เดี๋ยวผมพาไปดู New Quest Unit ก่อน New Quest Unit งั้นหรือนี่เลยนะครับ ผมจะมีใหม่มาเป็นทั้งหมด 4 ตัว ก็คือเป็น ธีมของ พวกที่ไปอันนั้นหรือเปล่า งานของอุนตะหรือเปล่า น่าจะใช่ ถ้าผมจำผิดนะครับ มี Red Lolo นะ ก็จากที่ดูแล้วก็ ถ้าถามว่าตัวไหนเล่นได้ก็ไม่มีนะครับผมไม่มีตัวไหนดีๆเลยนะครับ <laughs> อ่ะ แล้วก็จะเป็น ซีราแพ็กนะครับผมก็จะเป็น เซราฟิมอ่ะเนาะจะมีเป็นตัวนี้ โบอาแฮนค็อกใช่ไหม กับตัวนี้จากที่ดู damage แล้วก็อะไรต่างๆนะครับ ราคานี้ไม่ค่อยคุ้ม แต่ถ้าจะเก็บมาสะสมนี่ก็ค่อนข้างจะคุ้ม เพราะว่าตัวน่าจะเก่งน่าจะเท่นะครับผมไม่น่าเก่งเนาะ โอเค แล้วก็ในตู้มาเราไปดูในตู้หน่อยว่ามีอะไรเพิ่มไหมอ่ะที่ผมเห็นเลยก็คือจะเป็น นี่Exclusive Event นะครับผมก็เป็น Joyman นะครับนี่เลยเห็นไหมออกมา 2 ตัวแล้วเป็น Full AOE Damage 30,000ระยะ 15 cooldown 1 ไม่เก่งขนาดนั้นเนาะตัวนี้ อันนี้ตู้เหมือนเดิมโทเค็นเหมือนเดิมนะครับอ่ะ โลก 2 มีตัวใหม่ไหมBoxing Epic Lolo ตัวนี้อันนี้จะตัวใหม่นะครับ อ่ะแล้วก็ชิราชินี่มีอยู่แล้วเนาะอ่ะแล้วก็นี่ Red Book เว้ยแล้วก็มี Red Yamato นะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะไปลองลง Infinity เดี๋ยวสุ่มกันรอบหนึ่งเนาะ เดี๋ยวขอสุ่มอันนี้เลยแล้วกัน นี่เลย Joyman ไป ดูหน่อยสิ Exclusive Exclusive เดี๋ยวเราไปดูด้วยนะว่าพวกนี้มีอะไรกันบ้าง มีไหมออกไหมจอยแมน โอกาสออกเท่าไหร่0.1% เอาจริงก็ไม่ได้แย่นะ ว่าโอกาสออกค่อนข้างเยอะเลย1 ใน 1,000อะ <laughs> หมดหรือยัง gem ใครที่ฟาร์ม gem ไม่เยอะนี่โอ้โหผมบอกเลยนะรวย แล้วมาสุ่มเนี่ยเอาจอยแมนไปรีวิวนะครับผม ได้ไหม ไม่ได้เลยหรือต้องได้บ้างแล้วล่ะเพราะว่าเราก็มีเยอะนะจอยแมนไหม ไม่มี ทำไมไม่มีจอยแมนแล้วก็ตอนนี้เป็นคูณ5 everything นะครับแต่ที่ผมเห็นเนี่ยก็คือมีคูณ5เป็น EP กับแค่ coin เนาะพวกอย่างอื่นไม่ได้คูณนะครับ เดี๋ยวลองไปเล่นดูด้วยว่ามันจะคูณหรือเปล่า จอยแมนไม่ออกเลยหรือ โอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมสุ่มเสร็จเลยแล้วกันนะครับ โอเคก็สุ่มไปหมดแล้วนะครับตอนนี้เหลือ เพชรอีกนิดหน่อยก็ช่างมันแล้วกันไม่สุ่มละเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเราได้ไหม จอยแมนไม่ได้นะครับผมโอเค <laughs> เราดูที่เราได้ตัวอะไรมาบ้างเนี่ยโอ้โหวันนี้ตัวนี้เยอะมากเลยตัว 19% นะครับ นี่ตัวนี้ เยอะมากจอยแมนออกยังออกนิดเดียวเลยนะไปเดี๋ยวลองไป เล่นแผนด้านของ Infinity โลก 2 กันนิดนึงนะครับเดี๋ยวดูมันมีอะไรไหม New Game Pass New Index Grade Index Trade มัวจัดนี่เหรอ อ๋อพวกตัวที่ขายก็คือนี้มั้งใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะครับไปเดี๋ยวเรามาดูโลก 2เอ้ยมีตัวมาเหรอ อุ้ย เปลี่ยนเป็นตัวไคโดเหรอ แองกี้ไฟโดนะครับผมไม่ดีครับแต่ตัวเท่ดูแค่นี้ ไปโลกนี้เลย มาเดี๋ยวลองมาดูกันหน่อยอุนตานั่นหรือ อุนตา สวยนะสวย โน้ต1คูณ50คูณ10อุ้ยมันโอ้โหมันคูณไปคูณ2ไปเลยเหรอ เวอร์จัด มาฉะนั้นเดี๋ยวผมขอตัวเยอะเกิน เอาตัวไป เพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันนะเอาโกโซโลไปแล้วก็มีอะไรอีกอะ นามีไปหน่อย มีอะไรอีกไหม ชิราชิ โอเคไปลองเล่นกันดีกว่า Let's go อะไรอ่ะ Matching Light and Magic โอเค นี่เลยอุตะโอกาสออก 0.01% นะครับ มีรีแมทแล้วด้วยเดี๋ยวนี้ โอเคทำแปดแปด อุ้ยมีเสียงด้วยผมอาจจะต้องปิดเสียงเพลงนะครับ ไม่โดนลิขสิทธิ์นะ มีเสียงเพลงปะ เล่นก่อนแล้วกัน ปกป้องไหนอันนี้เหรอ โอ้มี ไม่ได้นะไม่ไหวอันนี้ เดี๋ยวแตกนะครับ ได้ปะอย่างเงี้ย ไม่น่ารอด ผมไปเลยเชียงไว้ตรงนี้ได้ปะ โอ้โห ระยะขนาดนี้ ยากเกิน จริงจังปะเนี่ย ลองใหม่ อ่ะขอเป็นคูณอันนี้แล้วกัน คูณ1ไปก่อนนะเดี๋ยวขอดูก่อน ว่า จะไหวหรือเปล่านี่นะครับผมจะขึ้น stat ของอุลตะให้นะก็คือเฮ้ยไม่ต้องขึ้นดิเพราะมันอยู่หน้าเกมอยู่แล้วมีคนได้แล้วนะตอนนี้ โคตรเวอร์จอยแมนก็มีคนได้แล้วนะครับที่ไปดูมา วางตรงนี้เลยกันมันมีแค่ออกที่เดียวเนาะ โอเคเราอัพตัวนี้ก่อนได้ไหมมันโอ้เริ่ม 8,000 เลยเริ่มมา เอาตัวนี้มาสโลนะครับ ไหวไหม ไม่น่าไหวนะครับที่จะดูจากทรงละ โอ้โห เก่งเกินนั่นแหละเนี่ยจริงปะ นี่ขนาดเอา Emperor Hawk มาแล้วนั่นเนี่ยเอ้ย Emperor Shank Emperor Hawk อะไรวะ ดูดิ ถ้ายื้อช่วงต้นเกมได้ก็น่าจะไหวอยู่เนาะ มีมันตะตรงนู้นด้วย ผมไม่ไหวจริง ไปB10ถึงปะ ไปB10ถึงอยู่นะครับโหแล้ว80สุ่มยังไงออก ไม่ก็โอเคก็ ลองมาเล่นๆกันดูนะครับใคร ว่าฐานนี้มันมีวิธีผ่านด่านอะไรยังไงบ้างก็สามารถมาบอกกันได้เด้อ เดี๋ยวอาจจะมี live stream นะครับเหมือนที่บอกไปรอบที่แล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้บรูคเหมือนเดิมนะตอนนี้ก็ตามหาบรูคที่จริงใจอยู่นะครับอ่ะก็มีด่านเอ้ยมีตัวเพิ่มอุ้ย ตัวเพิ่มตัวอะไรจ้า ทีนฮอกครีฮอกอะไรฮอกไอฮอกครีนอะไรวะ <coughs> ไม่แย่ แต่สุดท้ายล่ะ อยู่เซน5%โอเคก็สำหรับ คลิปนี้ก็อาจจะมีแค่นี้เนาะเดี๋ยวมาดูคร่าวๆว่าแต่ละตัวมีอะไรยังไงบ้างนะครับผมโอเคก็อย่าลืมฝากกดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะเดี๋ยวอาจจะมาทำคลิปเพิ่มเติมให้นะครับสำหรับรีวิวตัวบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ